เอาละครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ map แนว Troll Tower ห่างหายไปนานมากกับ map แนว Troll Tower แต่เห็น map นี้มันน่ารักดีก็เลยลองเข้ามาดูสักหน่อย แต่ไม่รู้ว่ามันจะ troll ยังไงเหมือนกันนะ แต่ว่าตรงนี้มีมือตบ อันดับแรกเลยการโดน troll ก็คือการตบแน่นอน ต้องมีหนึ่ง win แล้วเราต้องชนะไอ้ตึกนี่เหรอถึงจะได้หนึ่ง win โอเค ลองไปดูกันก่อน เฮ้ยแต่ว่าทุกคนมีหลายสีมากเลยอะแต่เราไม่ชอบสีเหลืองอะทำไมเราต้องเป็นตัวสีเหลืองด้วย แต่ตัวเราค่อนข้างน่ารัก เราลองไปโดดกันดีกว่า แต่เหมือนเขาจะไม่แจกมือตบนะเนี่ย ต้องเล่นยี่สิบนาทีถึงจะมีมือตบ อย่างนี้เราก็แกล้งเพื่อนไม่ได้สิ โถ่เอ้ย มาทุกคน map Troll Tower นี้จะเป็น map แรกหรือเปล่า ที่เรากระโดดไปถึงเส้นชัย ฟืบฟืบโอ้ย นายตัวฟ้าหลบไปหน่อย โอ้ยโอ้ยโดนโดนช็อต โอ้ย รถแรงจะเดินน่ะ อ๋อ เรียบร้อยหลบแล้ว อันนี้คืออะไร อุ๊ย ดึงขึ้นมาอย่างนี้ โอ้ ถือว่าโดดง่ายกว่านั้นเยอะ เอ๊ะ ทำไมมันมี เนี่ยเราก็โดดอย่างนี้ได้ไม่ใช่เหรอ ปึ๊บ นี่ข้างๆ ปึ๊บ อึ๊บ อ่ะ เอ๊ะ เหมือนจะโดดขึ้นกำแพงได้เมื่อกี้ อ้าว อ๋อ นี่ไปทางนี้ต่อ มันกระโดดขึ้นกำแพงได้ ปึ๊บ ปึ๊บ โดดไปอันนู้นเลยได้ไหม ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ลุ้น จึ๊บ ไปไหนต่อ โอ้ แบบนี้ดีทุกคน เขาไม่มีมือตบไหมตั้งแต่แรก ไม่งั้นเราโดนแกล้งแน่ๆ แล้วเราเปลี่ยนสีไม่ได้เหรอ นี่คืออะไร slab ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย ไอ้นี้ตบเหรอ โอ้โอ้ ใครตบมา อย่าเพิ่ง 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 อืม อันนี้เป็นหัวใจ ปึ๊บ ดึง ดึง อ้าว เพื่อนตกแล้ว อ๋อ สีขาวตรงกลาง โอ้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 โห ไปละ วิ่งละ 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 อันนี้ปุ่มทำอะไรได้ จึ๊ก อ๋อ กดแล้วตรงนี้มันหาย เดี๋ยวเรารอแกล้งคนนู้นดีกว่า นี่สินะ Troll Power ที่แท้จริง เรารออยู่ นายสีฟ้ามานี่สิ ดึง <laughs> เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งลาย มีใครจะมาอีกไหม มีคนจะมาอีกหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยมีคนมาสองคนเลย สามคน โอ๊ย เรื่องไปแล้วหนึ่ง เสร็จเรา เสร็จเรา เหยื่อคนต่อไป นายสีเหมือนเราอย่างนั้นเหรอ นี่ไง ล่วงไปซะ ตรงนู้นมีสองคนทุกคน โอ้ อย่าให้เขามาพร้อมกันเลยทีเดียวสองคนได้ไหม เดี๋ยวพอเขาถึงอันสุดท้ายแล้วโดด นี่ยิบ ปึ๊บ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  โอ้โห ไม่ทัน อืม เอาใหม่ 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 ถึงอันที่สองเราต้องกดเลย นี่ กดเลย กด กด กดซี่ กดซี่ เรียบร้อยล่วง สีชมพูมาอีกแล้ว สีชมพูมาอีก อุ้ย โอ้โห โกง นายต้องล่วง นายต้องล่วง โอ้โห อ๋อ ตรงนี้เทคนิคคือการกระโดด กระโดดนะ มันจะผ่านไปแล้ว เรารู้ทัน นี่ เดินข้างๆ เดินข้างๆจะไม่ล่วง เรารู้เทคนิคแล้ว เดินข้างๆจะไม่ล่วง นี่ขึ้นบันได โอ้ ขึ้นยากเหลือเกิน ปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บ ยังไงต่อ นี่ไง ขึ้นทางนี้ เอ่อ อันนี้เป็นสายฟ้า น่าจะแรง อุ๊ย ไปก่อนเลย นายสีน้ำตาล นายบังเราทางเรามาก ปึ๊บ เราจะได้สักหนึ่งวินไหม ขอสักหนึ่งวิน สีขาวน่าจะหาย นั่นไง อ้าว ไม่หาย โถ นั่นอะไรล่ะ ปึ๊บ อุ๊ย อันนี้มันหายทุกคน อะ เอาล่ะทุกคน เรากลับมาจากความตุยเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เราตกตุย เกือบถึงข้างบนอยู่แล้ว นิดเดียว โอ้ เราเปลี่ยนสีด้วย เป็นสี เอ่อ ชมพูเข้ม หรือม่วงแก่ ม่วงอ่อน อยากได้สีม่วงแบบนี้ ชอบสีม่วงอ่ะ อ๋อ อยากได้สีม่วง ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นสีนำโชค เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมเขามีลูกศรด้วยอ่ะ เดินเข้าไปเหรอ หรือเดินไปไหนอ่ะ เอ๊ะ ตรงนี้ลูกศรอะไร แต่ปกติแมป tower อย่างนี้จะมีแบบว่าตามกำแพงไหมประตูให้เข้าอ่ะ เพื่อไปเอาของอะไรสักอย่าง แต่เหมือนแบบนี้จะไม่มีนะ ไปกันใหม่ ไปลุยกันใหม่ แต่ว่าแมปนี้มีภาพนะ มีภาพว่าเราจะถึงเส้นชัยโดยไวที่สุด ปึ๊บ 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 โอ้ย นายช้าหลบไปหน่อยสิ เราจะเดิน ตรงนี้เราเซียนแล้ว นี่เซียนแล้ว วืบ นี่ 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 ไปแบบไม่ต้องหยุด วืบ วืบ กั้นหายใจไปด้วยเวลากระโดด ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ต้องกั้นหายใจเวลากระโดด ไปแล้ว เรียบร้อย ผ่าน รอรอสีน้ำตาลมา เจอกัน สีน้ำตาลมาสิ อ้าว โอเค ไปละ ต้องโดดมุมนี้ ปึ๊บ มุมนี้ มุมนี้ แล้วโดดอีก อ่ะ เอ๊ะ ทำไมโดด เหมือนโดดสูงจัง แล้วคุณ Labubu สีน้ำตาลตัวนี้ก็ยังไม่ไปไหนสักที ยังอยู่ที่เดิม โอ้ ตรงนี้มันโดดยากอะ มุมหัว มุมหัวอะไรล่ะ มึนหัวมาก เอาล่ะ เรามาถึงโดยไว ปึ๊บ เรากลับมาแก้แค้น รอบนี้ขอเม้มๆ เราต้องผ่าน เอ๊ะ ใครกด กดทำไมจ๊ะ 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 ไปฝั่งนู้นได้เหรอ ฝั่งนี้ก็ได้นี่ เอาเราไปฝั่งนี้ดีกว่า ปึ๊บ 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 ไป ขึ้น รู้สึกแปลกๆแฮะ เล่นแมป Troll Tower แล้วไม่มีใครตบเรา ปกติแมป Troll Tower จะโดนตบตลอดเลย ปึ๊บ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเอามือตบมาตบคนอื่นดีกว่า ในเมื่อไม่มีใครตบเรา เราต้องตบคนอื่นแทน อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ๊ย โอ้โห ฟืบ อ่ะ ว้า วืบ อ่ะ วืบ โอ้โห ตื่นเต้น เร้าใจ วืบ วืบ พื้นสายฟ้า แมปเขาทำดีมากทุกคน อู้ โดนพื้นสายฟ้า นี่คือปุ่มอะไร เหยียบทำไม อ๋อ พื้นสายฟ้า โอ้ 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 โดนอีกแล้ว โอ้ย โดนบ่อยจัง รอเลือดรีได้ไหม เออ ทางนี้ขึ้นทางไหน ขึ้นทางนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นทางนี้ต่อ เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรกระพริบกระพริบ แล้วเขาให้เราไปทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ลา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  ฉันคือ Labubu เอ๊ะ ตก Labubu ตก มันต้องไปทางซ้าย ขวา ซ้าย ขวา โอเค กด โอ้ อันนี้อีกแล้ว มันยากอ่ะ มันนี้มันยาก อึ๊บ อ่า โอเค ไม่ยาก ถือว่าเซียน เซียนในระดับหนึ่ง แบบนี้เหมือนจะกระโดดง่ายกว่าแบบ Troll Tower อื่น เฮ้ย เฮ้ย มันเล่นยังไง อันเมื่อกี้ เอาล่ะทุกคน ในที่สุดเราก็ขึ้นมา ถึงจุดที่เรานั้นเคยผ่านมาแล้ว เห็นเขากระโดดข้างๆไหม แล้วมันจะไม่ร่วง ปึ๊บ อ๋อ อึ๊บ อ่ะ เอ้ย เกือบร่วง กดเปิดกำแพง โอเค ตรงนี้ระวัง เสียวมาก อึ๊บ อ้า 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 เกือบ อ่ะ พักหายใจก่อน มันลุ้นมาก หยุดหายใจเลย อันนี้เล่นยังไง เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เล่นยังไงอะ เราต้องกระโดดหรือเปล่า อืม อืม นี่ไง เดินบนเส้นทางลอยฟ้า ลงอันขวา แล้วก็ไปอันซ้าย ไม่ใช่ ขวาแล้วขวาต่อ เอ่อ อันนี้เป็นอุโมงค์ อุโมงค์ไปไหน ไปทางเดียวกันหรือเปล่า อู้ย ไหล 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 โหย ปวดหัว อันนี้กระโดดขึ้นแท่น รอแท่นใหญ่มา วืบ อ่ะ โอเค แล้วก็โดดอีก ดูเหมือนเราจะเป็นผู้เล่นที่อยู่สูงสุดนะทุกคนตอนนี้ ไม่มีใครขึ้นมาเลย แต่เราต้องระวังนิดนึง ปึ๊บ ขึ้น ขึ้นไง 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 อันนี้ อึ๊บ อึ๊บ ไป ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ไปอันนี้ไปอันนู้น อันนั้น อันนั่นไหนนั่นแน่ ฮะ พูดอะไร โอ้ย โอ้ย โดน เจ็บ เออ เออ เล่นแบบนี้เหนื่อยเหนื่อย กั้นหายใจไม่พัก เขาบอกให้เราไปตรงนี้ อุ้ยอุ้ยมีคนขึ้นมาด้วย มีคุณสีน้ำตาลอยู่ข้างล่างเรา ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เหมือนจะเป็นเถาวัลย์ เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ เดี๋ยวนี้เขายังเรียนอยู่ไหม โอ๊ยโอ๊ย อ้าว ทุกคนครับ ผมท้อ แต่รอบนี้เราเป็นสีทอง ท้อสุดๆ ท้อมากๆ ตายอีกแล้ว เราไม่ได้มือตบมาแกล้งเขาสักที ตอนแรกคิดว่ามันคงจะง่ายๆ easy เพราะมันไม่มีคนมาตบเรา แต่ถึงจะไม่มีคนมาตบ เราก็ร่วงเองอยู่ดี แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ร่วงนะ ผมโดนขวานนะ โดนขวานเฉาะ ตรงนี้ easy แล้วดิ ผ่านมาบ่อยแล้วอะ เซียนแล้ว รอบนี้เราจะไม่พลาด ต้องดูดีๆ อะไรที่มันสามารถโดนตัวเราได้ เราต้องไม่ยุ่ง ต้องระวัง เอาล่ะทุกคน เรามาถึงตรงนี้อีกแล้ว มีคนคอยยืนแกล้งเราอยู่ตรงนู้นเห็นไหม เราไปแล้ว ไปแล้ว ไปเลย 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 โอเค ถึงตาเราแล้ว นึบ อึ๊บ อ้า มันคงเป็นไปไม่ได้สินะ ที่เราจะได้มือตบอันแรกมา มันต้องชนะหนึ่งวิน แต่เราร่วงแล้วร่วงอีก ผมว่าวันนี้เราก็คงยังไม่ได้ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย